เซต3นานๆค่ะนานๆ
เกมที่ดีต้องมีเซต3นะคะ
เกมที่ดีต้องมีเซต3นะคะ ให้โอกาสน้องด้วย
เออให้โอกาสน้องด้วย
ให้โอกาสน้องด้วย
โอ้โหอุ้ย
โอ้ สุดยอด
<laughs>
เอาอีกมอง
ระวังขาเจ็บระวังขาพลิก
<laughs> ใช่เล่นกับพี่มาร์คระวัง
14-9
แมตช์ที่ 668 ประเภทคู่เอส
โอ้ย
สายบนรอบ 16 ทีมสนาม
โยนออกซะเลย
9
ต้องมีเซต3ไม่งั้นเดี๋ยวพี่มาร์คตีไม่คุ้มพี่มาร์คบอก
คุณวีรศักดิ์โลกฉัตรชัย จากทีมเสือน้อย
ต้องมีเซต3ค่ะต้องมีเซต
พบกับคุณกิตยศ
0
3 โอ้ยใจเย็น
คุณกิตยศ และคุณสิทธนันท์จากทีมเบบี้แคทกรรมการผู้ตัดสินคุณเอก
11 14 ค่อยๆไล่ไป
ห้องน้ำเหรอคะ
พองนำอยู่ พอง14พี่มาร์ค 11โดนทุบแล้ว
แมตช์ที่ 668 ประเภทคู่เอสเอส
โอ้ ย
สายบนรอบ 16 ทีม
ไปดูผ่านไลฟ์ก่อน
คุณวีรศักดิ์โลกฉัตรชัย
พี่มาตอน พี่มาจะตบแกจะแบบ
จากทีมเสือน้อยพบกับคุณกิตยศและคุณสิทธนันท์จากทีมเบบี้แคทกรรมการผู้ตัดสินคุณเดชา
สะบัด สั่นไม้ก่อนแล้วแกค่อยตบลง ค่อย
วิธีการดูพี่มาร์คตีของเจน้ำนะครับ
ลงทำการแข่งขันในสนาม 9
สั่นไม้ก่อนนั่นคือลูกตบชัวร์
อยู่ดีก็ ตีเข้ามา15 12โอ้ย
เออใช่
แอดมินเชียร์เสมออย่างเดียวเลยใช่
ใช่
แต่เซต3นี้เอาใครได้ใครได้นะ
ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ 667 ได้ไหมครับ
แบ่งกันคนละเซต
โอ้ ดีมาก
16-13 ตอนนี้
ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ 667 และแมตช์ที่
ของกันเหรอ
668 ไปก่อนนะครับ
จ้ะ
เนื่องจากว่านักกีฬาติดทำการแข่งขันครับ
ไม่รับกำลังไลฟ์อยู่จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหลครับ ตอนนี้ยังไม่สะดวกครับ ครับ อ่ะต่อเลยพี่มาตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ โอ้
โอ้วันนี้คิมตบแน่นมากเลย
แมตช์ที่ 669 ประเภทคู่ S สายบนรอบ
เออ ตบแบบเต็มไม้อะ
16 ทีม
ไปต่อไปกันต่อ
สนาม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
12 คุณแผ่นดินและคุณโอ
10 8
จากทีมความสุขของ
18
13 นะ
มะพร้าวพบกับคุณราเชนและคุณภานุวัฒน์จากทีมชัยภูมิและทีมพีจีแบดมินตันกรรมการผู้ตัดสินคุณแพร
8-13 มีท่าตีลอดจักรแล้โชว์ด้วย
แมตช์ที่ 669 ประเภทคู่ S เอส
14-18
สายบนรอบ 16 ทีม คุณแผ่นดินและคุณโอจากทีมความสุขของมะพร้าว
ออก
พบกับคุณราเชนและคุณภานุวัฒน์จากทีมชัยภูมิและทีมพีจีแบดมินตัน
15-18 ครับตอนนี้ ผิด
กรรมการผู้ตัดสินคุณแพร ลงทำการแข่งขันในสนามที่
19-14
12
นี่
อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ของ
15
แมตช์ที่ 670 ประเภทคู่ S ลบ S สายบนรอบ 16 ทีม คุณแพนเอกและคุณทีมจากทีม 2 พบกับคุณวัฒนพลและคุณเกรียงไกร
นิดเดียว
คิมตานาเบ้กับพองกาชิโนะ
จากทีมเสือน้อย
เออ
<laughs> โดนโอ้โหทุบเฮ้ย
ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่
ทัน
670 ออกไปก่อนนะครับเนื่องจากมี
โว้ ว
ได้อยู่
นักกีฬาอีก5 ท่าน
ได้ได้ได้
โอ้ย
โอ้
<laughs> พี่มาร์คระวังขาพลิก พี่มาร์คระวังขาพลิก
เยอะให้เชียร์พี่มาร์คเลยครับเชียร์ทุกคนเลยเนี่ย
เออ
แมตช์ที่ 671 ประเภทคู่ S ลบ S สายบนรอบ 16 ทีม คุณณัฐพงศ์และคุณศิริยศจากทีม
เฮ้ย อ่า
ทองพบกับคุณอิสราพลและคุณอภิชาติ
แบ่งกันไปคนละเซตครับตอนนี้
หนุกมากหนุกมาก
สมเป็น
พี่มาร์คทำอะไรพองคิมไม่ได้นะ
สมเป็น playground จริงๆ ต้องถามพ่อว่าให้ห้อยพระอะไร
ไม่ ต้อง
เออ
รักษาคอนเซปต์ไว้เซตสาม
อ่า เกมดีๆต้องมีเซตสาม
ต้องมีเซตสาม
แม่มาดิ
ครับ เกมดีๆต้องมีเซตสาม
พี่มาร์คทำอะไรพองคิมไม่ได้นะพี่มาร์ค
โอ้ยเมื่อเช้าเขาห้าคู่ต่อสู้ไปแล้ว
ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ 671 ไปก่อน
อ๋อน้องก็ดูอยู่
ไม่
นะครับเนื่องจากมีนักกีฬา
โอ้โห
บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลไป
อีก 5 ท่าน
โอ้โห
เลย ไม่เมื่อกี้แม่วางยาไม่ทันไซยาไนด์ก็รุนแรงไปว่าจะวางยานี่ไงสลิง
คือถ้ามีอะไรขึ้นมานี่แม่เข้าคลิปเต็มๆเลยนะ
เออ
เอางั้นเลยใช่ไหมกูไม่ทันแล้วเพราะแข่งไปสองแมตช์แล้ว
<laughs>
ไม่อันนี้ไม่ต้องวางยาอะไรปล่อยให้เหนื่อย
เออ โอเค
เหนื่อยแล้วพี่มาร์คเหนื่อยแล้ว
ปล่อยให้เหนื่อย
คนละหนึ่งละคนละหนึ่งละ มันมาก
ไม่พอเห็นแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้เหนื่อยอย่างเดียว
อ่า
เก่งมากเอาอีกดีแล้วดีแล้ว
พองกาชิโนะพองกาชิโนะ
เออ
จะตายอยู่แล้วนะ
คิมตานาเบ้
ไม่ไหวแล้ว
เออเออพี่มาร์คไม่ไหวแล้ว
เขาเหนื่อยแล้ว ไม่เขาเหนื่อยแล้วมึงอ่ะแย่แล้ว
พี่มาร์ค warm มาประมาณสามเกมแล้ว
เขาเหนื่อยแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
เกมก่อนหน้านี้แทบไม่ได้ออกแรงมาออกแรงเลยเหนื่อยเลย
ใครพากไม่สนุกเท่าพี่แป๊กใช่พี่แป๊กมาเพื่อพากเลยแจ๊ค
เออ
บอกว่าพี่มาเขาเหนื่อยนี่ยังตายแล้ว
ก่อนหน้านี้คือดูเงียบมาก
อืม
ไม่เขาจะไล่กองเชียร์ออกไปแล้วไง
<laughs> นกหู กองเชียร์ปีศาจ
ควรสมาธินักแข่งมาก
ตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะใครเชียร์ใครวะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เขาบอกให้กรรมการเอากองเชียร์ไปเก็บ
ตอนเนี้ยกองเชียร์ส่วนใหญ่จะเป็นพองกับคิมครับเพราะว่าพี่มาร์คคนต่อเยอะไง
อ่า อ่า
พี่มาร์คกับเฟิร์สต่อเยอะ
ใช่
ตอนนี้มา1-1นี่ เครียดละเครียด
ทั้งเรื่องคุณทั้งเรื่องคุณใสทั้งเรื่องอะไรใช่ไหม
เรื่องคุณใส่ด้วยเอา
เราเป็นนัก
อะไรเดินมาทำไมนี่เดินมาทำไม
แล้วนี่ระดับมือเมื่อกี้
อ่า
เดี่ยว S นะครับ
เออ
เห็นไหมสูงกว่าเยอะเลย
ไปไปไปพร้อมเล่นพร้อมเล่น
เมื่อกี้พี่มาร์คเขาเพิ่งไปตีเดี่ยว
เดี่ยว S
นักกีฬา
ด้วยนะนี่
เดี่ยวมือ S
เออ
อันนี้เราแข่ง S ลบนะฮะ
อันนี้ใช้ของตีกลับใช่ไหมเออเราต้องสัมภาษณ์นะการตี
อันนี้เรา เดี่ยวมือ S พี่มาร์คเพิ่งเดี่ยวมือ S ไป
เดินมาทำไมเดินมาทำไมก่อน
เดี๋ยวพี่มาร์คอยู่ฝั่งนู้นเดินกันมาทำไม
มาลงยันอะไรหรือเปล่า
กรรมการมองหน้าจะปรับแพ้แล้ว
กรรมการไม่กล้าบอกอะไรเลยเพราะรู้จักกันนะ
เออ
กรรมการไม่กล้าเร่งนะ
ดูครับไม้ใหม่ไม้ใหม่
มาเป็นไม้เหรอ
ขึ้นเอ็นแล้วก็มีสัญลักษณ์ I love you ด้วย mini heart mini heart กับอีกคนหนึ่งนี้น่าจะ N Kitty
ไอ้
แจ็คเชียร์ใครอ่ะ
เกม3เป่ายิงฉุบแจ็คบอก เอ พี่มาร์คพี่มาร์ค
เอาแล้วมีนักตบจริงแล้ว
ลูกตบแต้มบุญ ครับแต้มแรกเป็นของพี่มาร์ค
ให้น้องเถอะ
<laughs> พี่มาร์คบอกให้แกเล่นบ้างเถอะ <laughs> นี
เอ่ อ
สวยปัดสวย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกห้อง
ลูกตบหรือตัดใบไม้ร่วง
ปัดสวยผลระเบิดเลย
ลูก ขนแตก
ทำไมตรงนี้จองให้หน่อย
ผลระเบิดเลย
1 เท่าครับ
ปั่นพี่มาร์คเริ่มบอกเริ่มเปลืองแล้ว
แยก
อันนี้ลูกที่สี่แล้วนะครับที่เปลี่ยนไป
สาวน้อยร้อยลีลาของเรา ฮึบโดนชุบ
สวย
นี่
เออ พอแล้วพอแล้ว
เรียนมาจากสำนักเดียวกันเฮ้ย
ปีปีปี การมันดับ
กันดับ
ถ้าดับก็แสดงว่าแบตหมดนะ
แบตหมดหรอ เอาของปีต่อ กลับมาใหม่
น่าจะต้องพี่แป๊กต่อ เอ้ยมันแต่เป็นต้องเป็น up to you นะพี่
โอ้ยตายตายตาย
ระวังระวังขาพลิก
เอาแบตหมดนะเดี๋ยวไปชาร์จแล้วกันไม่มีใครโทรมาหรอกตอนนี้
ไม่ต้องมาบอก
ต่อ แบตหมดนะครับอีกเครื่องหนึ่ง
ทำยังไงนะ ทำยังไง
ไป
ไอ้พองบอกเมื่อกี้พองเตรียมใจแล้วนะ มันไปกลางก่อนเนี่ยไม่ต้องเตรียมแล้วเตรียมตัวอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไหน
ไหน
ผู้ที่ชนะผมไปเซต3อ่ะที่ชนะผมกับพี่แหม่ม
Handball
หรอ
ผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
172 The Playground VS North West สายบนรอบ 16 ทีม สนาม 5 คุณออฟและคุณเมย์จากทีมชูกาปี้พบกับคุณบัณฑิตและคุณวสันต์จากทีม
เออ
PG แบดมินตัน
เออ
กรรมการผู้ตัดสินคุณเดชา Handball 172 The Playground vs North West สายบนรอบ
แล้วผู้ชายก็แบบ cover ดีมาก
16 ทีม สนาม 5 คุณออฟและคุณเมย์จากทีมชูกาปี้พบกับคุณบัณฑิตและคุณวสันต์จากทีม PG แบดมินตันกรรมการผู้ตัดสินคุณเดชา
พี่มาร์ควางแล้ว
งดเข้าร่วมการแข่งขันในสนามที่ 5 ครับ
หนีมือหนีมือหนีมือหน่อย
สวยแล้วสวยแล้ว แต้มเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กลับมาไลฟ์ใหม่
ไม่ติดไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวนะครับ
โอ้คิมดีดดี
แมตช์ที่ 674 ประเภทคู่มือ SM สายบนรอบ 8 ทีม
นิดเดียวนิดเดียว
สนาม 6 คุณอภิวาและคุณทองเกตจากทีม SP ปากช่องพบกับคุณพีและคุณทีจากทีม2กรรมการผู้ตัดสินคุณวิน
ห้าเท่า
แมตช์ที่ 674 ประเภทคู่มือ SM สายบนรอบ 8 ทีม ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ 674 ออกไปก่อนนะครับเนื่องจาก
หกห้า
กลับมาใหม่ครับคิมพอง
โอ
เมื่อกี้ขอ้ออภัยแบตหมด
7-5
แบตหมดชั่วคราว
7-5 7-5
ตอนนี้สถานการณ์คิมพองนำ7-5ครับ โอ้โห
เจ็ด
พี่มาร์คแปะดี ครับ
สวัสดีคนดูกลับเข้ามาแล้ว
ขออภัยครับเมื่อกี้แบตหมดครับผม
แมตช์ที่ 662 ประเภทคู่มือ
เมื่อกี้หล่นพื้นแล้วปะ
S สายบนรอบ 16 ทีม สนาม 6คุณมอนและคุณเกมจากทีมไทย
เมื่อกี้ลูกมันลงพื้นแล้ว
WC พบกับคุณวงและคุณอัดจากทีม
อ๋อวงอัด
The
ต่อ
วงอัด
Playground
ต่อ
กรรมการผู้ตัดสินคุณวิน
วงอัด
นี่พี่มาร์ค
แมตช์เก็บตกแมตช์ที่
นิดเดียวคิมนิดเดียว
662 ประเภทคู่มือ
เจอไม้ด่างเจอไม้ด่าง
S สายบนรอบ 16 ทีม คุณมอนและคุณเกมจากทีมไทย WC พบกับคุณวงและคุณอัดจากทีม
อุ้ยออกนิดนึง
The Playground กรรมการผู้ตัดสินคุณวิน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6
วงอัดหกเหรอ
ตอนนี้คิมนำนะครับ9ต่อเท่าไหร่
9-6
9-6หรือ9-7โอ้โห ขอสวย
ได้ได้ได้
นี่
แมตช์ที่ 667 แมตช์ที่ 668 แมตช์ที่
โอ้
670
โอ้
671 673 และ 664 ขออนุญาตข้ามออกไปก่อนนะครับ
แรลลี่กันมันเหลือเกิน
โอ้ยแบงค์เมื่อกี้สวยมาก
เนื่องจากนักกีฬาทำการแข่งขัน
แรลลี่กันมันเหลือเกิน ตอนนี้10แล้วนะครับ10-6นี่ ขออภัยครับตอนนี้
8 8-10
8-10 8-10โดนดิ
แมตช์ที่ 675 ประเภทคู่มือ SM
ตีกันไม่ให้เหลือไปแข่งก
สายบนรอบ 8 ทีม
นี่ครับ
สนาม 7
ับทีมอื่นรอบหน้าเลย
11 แล้ว11แล้วเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
สวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
11แล้ว
11-8
คุณมาร์คและคุณแม็กจากทีม The Playground พบกับคุณปณวิทย์และคุณเต้
อาร์ตแม็กเพกาว
จากทีมเสือน้อยและทีมสมา
คิมตาชิโนะ เอ้ยผิด
ครับ กรรมการผู้ตัดสินคุณวุฒิ
พองตาชิโนะ กับคิมตานาเบ้
แมตช์ที่ 675
ตอน
เซต 3 แล้วตอนนี้
ประเภทคู่มือ SN สากลรอบ
นี้จะมีเรียกวงอาจกับอาร์ตแม็ก
8 ทีมสนาม 7 คุณมาร์คและคุณแม็กจากทีม The Playground พบกับคุณปณวิทย์และคุณเต้
วงอัดกับอาร์ตแม็ก วงอัดกับอาร์ตแม็กอ๋อไม่ได้เจอกันเองนะ
จากทีมเสือน้อย
ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอ
อ๋อคนละ
และทีม
กันแต่
มือ
สีมาของ
เรียก สองสนามแล้ว
กรรมการผู้ตัดสินคุณวุฒิต้องเข้าการแข่งขันในสนามที่ 7
เรียนก็เรียนมาด้วยกันเนาะ แข่งก็ต้องมาแข่งกันเองอีก
เล่นตามสูตร
เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ แบตเครื่องแรกหมด ตอนนี้เมื่อกลับมา
สวัสดีคนดู 5,000 คน
ทางนู้นเครียด ใช่ถ้าตีเข้าแบก ทางที่ดี
ถ้าเข้าก็จะเข้ารอบ8แล้วนี่
แมตช์ที่ 676 ประเภทคู่มือ
อันนี้ถือว่าเป็นมือ S ลบ
SN
ใช่เอ็ดลบ
S ลบ
สากลรอบ 8 ทีมสนาม
ดูระดับมือกันไว้ฮะ S ลบ
8 คุณเปียวและคุณโอจากทีมซอ
เดี๋ยวกลับไปดูวงอัดต่อ
พบกับคุณน็อตและคุณคิวจากทีมชายทีม VC
เล่นป่ากัน
กรรมการผู้ตัดสินคุณโอ
ทางคิงคอง
แมตช์ที่ 676 ประเภทคู่มือ SN สากลรอบ 8 ทีม สนาม 8 คุณเปียวและคุณเฟิร์นจากทีมซอ
พี่มาร์คบอกจุจุนะจุจุ
พบกับคุณน็อตและคุณคิวจากทีมชายทีม VC กรรมการผู้ตัดสินคุณโอต้องเข้าการแข่งขันในสนามที่
พี่มาร์ครับ
8 ครับ
11-8
ใช่
บิ๊กแมตช์ในวันนี้นะครับ
เจ็บคอไปหมดแล้วจ้า
11-8 คองเสิร์ฟ
หมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยดึงเกม ดึงเกมดึงเกม
<laughs>
มีการตัดพ้อด้วยนะ
พี่มาร์คตั
ฝั่งตรงข้ามดึงเกม
ดพ้อนิดนึงนะไม่มีใครเชียร์ผมเลย
ตัดพ้อนะครับตัดพ้อ
เฮ้
พี่มาร์คให้น้องเถอะ
<laughs>
ต่อเถอะ
<laughs>
ไม่แกไปเปี้ยตีเดี่ยวมาไง ไม่มันเหนื่อยจริงพี่แกหมดจริง
เออ เอ้ย
13-8
เฟิร์สใจเย็นเฟิร์สใจเย็น
เออ สรุปเชียร์ใคร
<laughs>
จะได้มัน
เออ ขอดิว ให้มันสมศักดิ์ศรี
แมตช์ที่ 677 ประเภทคู่มือ SN สากลรอบ 8 ทีมสนาม
ยกเข้ามา
9 คุณธวัชชัยและคุณนันทิวัฒน์จากทีมไก่น้องฮาเล่
ได้ท้อง เฟิร์ส
พบกับ
เฟิร์ส
คุณกิติพัฒน์และคุณสรชัย
เฟิร์สใจเย็นๆเฟิร์ส
เฟิร์สมองคอเล็กๆ
จากทีมเสือน้อยและทีมสีมา
เฟิร์สใจเย็นๆ
กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อต
เฟิร์สใจเย็นๆเอาอีกเมื่อกี้
12แล้วครับ อันนี้ทอง
แมตช์ที่ 677 ประเภทคู่มือ SN สากล
12 นะ ครับ จอนไปเลยนาที
ไม่รู้ของฝนนะคะ
รอบ 8 ทีมสนาม
เลี้ยวสวย
9 คุณธวัชชัยและคุณนันทิวัฒน์จากทีมไก่น้อยฮาเล่พบกับคุณกิติพัฒน์และคุณสรชัยจากทีมเสือน้อยและทีมสีมา
เอ้า นั่งถ่ายไปนะนี่ไม่รู้ว่าถ่ายไว้นะเนี่ย
ออก
กรรมการผู้ตัดสิน
โอ
สรุปเมื่อกี้ตีอ้อกนะครับ
แข่งขันในสนามที่ 9 ครับ
15-9
15-9
เออ
โอ้เข้าคอเลย
ลูกตบคอหอย
<laughs>
เรียบร้อย 10-15
คอแข็งคอแข็ง
แต่ดันคอแข็งเลย
เอ้ยคิมคอแข็งเด้อ
แต่ดันคอแข็งเลยคอไม่พลิก
อย่างนี้ถ้าไปกันกับพี่น้ำลูกเด้งกลับเลยนะ
ไม่มีบังเลย
<laughs>
<laughs>
นี่พอบอกจะเอาดิวเลยจัดให้แล้วมั้งเนี่ย
เออ
11-15เอาแล้วครับเฟิร์ส ไล่มาแล้ว นี่โอ้โห
นี
นิด่เดียวนิดเดียว
เคาะเบาๆก็เป็นแต้มครับที่มาร์คบอก
ขอแค่อย่าขาพลิกพอ
12-15เอ้า
เอา
ไล่มาแล้วจะดีลกันจริงอ่ะ ถึงไหมโอ้ยคิมตานาเบ้ไม่ทันนะคิมตานาเบ้ มาแล้วมาแล้ว
35
13-15โหได้คืนมาอย่างไว
ไม่อยาก
อ้าย
เคลื่อนไหวอย่างนั้นเลยนะ
นิดเดียวนิดเดียว
แต่พี่จะอยู่ที่เดิมนะ
14-15จี้มามันมากครับตอนนี้สูสี
จริงอ่ะ
ตัวจะสูสี 16-14 เลยแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้ย ลูกตบนี้รับมาบ่อยแล้ว โอ้โห
ทำไมมัน
เจอลูกดักไป
เขารอก็เมื่อกี้ทางนี้ส่งให้ดิวไงเขาก็เลยรอ
เฟิร์ส อยู่หน้าไม่ตีเลยปล่อยให้มันมา
15-16
จัดให้ตามคำขอ
พี่มาร์คสายเหนียวกับสายวาง
เอาลูกเพิ่ม
เฟิร์สสายพลัง
เกมหนึ่ง
15-16
มาคุมเกมเลยเฮ้ย
พี่มาร์คบอกทำไมขาฝั่งนู้นไม่พลิกสักที
พี่จะพลิกแล้วตอนนี้
<laughs> เออพี่จะพลิกแทนแล้ว <laughs>
ฮะดึงเกมดึงเกม
ดึงเกมแล้วน่ะเห็นไหม
กำลังเล่นของอะนะ
ไม่ได้อยากเปลี่ยนลูกอะดึงเกม
ไม่ได้อยากเปลี่ยนลูก
กำลังเล่นของอะนะ
นั่นน่ะไปนั่งสวดแล้วน่ะ
เออกำลังนั่งสวดแล้วนะ
ทำไมตอนนี้คนภาคเริ่มปวดเข่าแล้ว <laughs>
ตียังไงให้
คนภาคปวดเข่าแล้ว
กองเชียร์จันเฟิร์สเยอะจริง
ใช่ไหมฮะ
มีคนสวดอยู่นั่งสวดอยู่
เออ นี่
นี่เล่นแล้วเล่นแล้ว
โชว์ โชว์เซ็กซี่ โชว์เซ็กซี่เล็กๆ <laughs>
15-16นะ
15-16ครับสูสีมากเซตสามเซตสาม เซตสามแบล
กองเชียร์เมื่อยขาแล้วตอนนี้
กองเชียร์เขาจะพลิกแทนแล้วตอนนี้
อะไรเอาด้วยเหรอ
เอ้า15-16โดนดิ
16 เท่า
16 เท่าเอาแล้ว
ยกเลยยกขึ้นเลยยกขึ้นแล้วเหนียว
เกือบหลับนะครับแต่ก็กลับมาแล้วพี่มาร์ค เออ โอ้ทุบแน่นทุบแน่นแน่น ทุบ เออ
เฮ้ย รู้ยังตีหาใคร
17-16 17-16
ยังไงอ่ะยังไงค่ะอันนี้
17-16
17-16 เซต
ใครนำโอ้โ
ทางนู้นนำ
3
ห
คิมนำ โดนโอ้
เอ้
ย
ย18-16
พี่มาร์คบอกไม่มีใครเชียร์พี่มาร์คเลย
เอาแล้วเอาแล้ว <laughs>
<laughs> เชียร์มวยรอง
นี่ ตบลอดขาไปหนึ่งช็อตนะฮะ
เมื่อกี้ยกไม่ดี
17-18 ใช่ไหม
78
ดี ถึงไหมโอ้โห
แก๊กแก๊ก โดนขอบ
สูสีกันเหลือเกิน18 เท่า
8 เท่า
โอ้โห คุ้มเลย 3เซตดูดี
เกมนี้เราตี
เออ
ด้วย
กันไปยิ้มกันไป
เออ
ออก
<laughs> ออกกับพี่มาร์ค <laughs> ออก
มีการไซโคกรรมการนิดนึง เอาแล้ว 19-18 ใครจะขึ้นก่อน
โอ
โอ้ย
้ย
19 เท่า
โอ้โห
ตอนแรก ขอให้ดิวก็ดิว จะดิวไหม
เอ็นดูอ่ะ
จัดให้แฟนคลับนะครับ
ใจเย็นๆสู้
ความภาคภูมิใจของ PG เรา นั่นแหละ โดน
ให้
การเตรียมตัวแมตช์ที่ 668
เปิดทางให้น้องเปิดทางให้น้อง
สนาม 1 คู่วีระศักดิ์และคุณ
20-19
จากทีมเสียร้อง
หนีไปหนีไป
พบกับคุณวีโรและคุณ
จะปิดเลยไหม
จบไปเลย
ศรีจันทร์ จากทีมบุรี
จะปิดเลยไหม บ้านใหญ่ลพบุรี
การที่ตัดสินชลบุรี แมตช์ที่ 668
เอาแล้ว
เอาละสิ
พี่มาร์ค
SOS สายบัวนคร
ซ้ายโอ้
เอ้
จี
ยผมก็ไม่ยอมเลยโอ้
สนาม
โอ้ย
ย
โอ๊ย
ไม่ยอมจบให้กันจริงๆครับ
ตามคำขอ
โอ๊ย
20 เท่า 20 เท่า
ที่ตัดสินชลบุรี
ตอนนี้แต่ว่าได้แล้วนะ
พี่มาร์ค
<laughs>
วายย่อแล้ว
วายย่อแล้ว
ดิวครับ เซต3ดิว โอ้โห คุ้มกับค่าบัตรแพง
<laughs> คุ้มมากไม่ได้เจอบ่อยๆ
เออ
<laughs>
<laughs>
เออเปิดแล้ว
กำลังจะเสิร์ฟพอดี
อึ๊บ
นี่
เออ
1 21 20
หนีไปหนีไป
เอาแล้ว
นี่เอ้ย
เอาแล้ว
กระโดดขาคู่
การเตรียมตัวแมตช์ที่ 88 ประเภท
เอ้
S1
โอ้
ย
ยไม่จบไม่จบ
สนาม
เจอลูกตบลงยัน
สำรองพบกับคุณหญิงและผู้ตัดสินจากเขต
21 เท่า
กรรมการผู้ตัดสิน
จะสูสีอะไรขนาดนี้
งดทำการแข่งขันในสนาม
น้องก็ไม่ยอมพี่ก็ไม่ยอมมาตอนเนี้ย
น้องก็ไม่ยอมพี่ก็ไม่ยอม เอ้า
เอ้ย
โดน โอ้โห เลี้ยวสวย นี่ โดนคุบปะโอ้ย
โอ้ย
22 21
เตรียมคุมแล้ว
เออ
น่ารัก
เออ 22 21
22 21
เอาแล้ว นี่
มาตบไป
โห โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
พี่เซฟพี่เซฟ
ข้าม
การเปลี่ยนตัวผู้เล่นของทีม 7
สุดยอด
โอ้ย
สำรอง
เกมนี้มันเหลือเกิน
เลิศมาก
คนที่คุณเจอคนบาป
พบกับ
เดี๋ยวไปเชียร์นู่น